โชค
ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ
โอเค
ถุงก๊อบแก๊บก็บ่เป็นหยังดอก
แสดง
สาวปานมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะคะ
แสดงว่าป้าดาได้
ป้าดา
ข่าวดีข่าวดี
ข่าวดีข่าวดีจริง
โอ้โหพี่สมร ยู เอส เอ
น้องสมรที่กกอกนะคะอ่ะป้าดาอยู่ไหนบ้านนี่ป้าดา
เดี๋ยวไว้ทีหลังป้าดา
กำลังนอนจมทำ
หนึ่งแล้วพี่แอนละ
เออเดี๋ยว
เลขออกแล้วเลขออกแล้ว
เดี๋ยว
เอาเอาเอาเลขที่ออก
เลขที่ออกหนึ่ง
อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับก่อนนะโอ้โหเลขออกแล้วพี่น้อง
ๆอืม
ขอบคุณนะคะน้องสมรคันทวงศ์นะคะจาก ยู เอส เอ นะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวเอาไปให้น้องเฟิร์นน้องฟางดื่มค่ะ
ไอ้คนนั้นยืนรอเลยนะ
รอแล้วไม่ค่อยได้พ่อ
อายา
ขอบคุณค่ะ
ย่าคนที่สอง
สองนะครับกล่องที่สอง
ใส่บัว
ของใครอีกของใครอีกมามามา
ป้าไทยบ้าน
โอ้ป้าไทยบ้านคนที่สามนะคะ
เลขที่สามเลขที่สาม
หน้าเด้งหน้าเถอะ
เลขที่
โอ้ยเห็นแต่ตูดเลย
ทุกวันทุกวัน
ขอบคุณนะคะ
เห็น
หนุ่มที่สุดหนุ่มที่สุดหนุ่มหนุ่ม
หนุ่มที่สุดใครเนาะ
ที่สุดน่ะใครน่ะ
ใครหนุ่ม
ช่างดำเปล่า
ช่างด
ช่างดำเปล่าหนุ่มที่สุด
ก็ลุกมาสิมาสิ
ใคร
ใคร
ไม่ใช่แม่คำสอนแล้วกัน
อ๋อไอ้ปุ๊
ำโอ้สี่ปุ๊นะคะ
สุดสาวสุดสาว
สาวสุด
หนุ่มสุดสาวสุดสิ
เห็นตัวใหญ่เป็นหนุ่มเลย
โอ้แล้วก็ของป้าดา โอ้ป้าดาเป็นคนที่ห้านะคะ
ป้าดาไปสงสัยไปนี่
นี่แหละ
โอ้
ที่ที่นาก็ได้ได้นะคะเนาะ
มามา
ได้กินคอลลาเจนนะคะ
เอาไปให้คุณเลยไป
ให้ที่นู่นไหมล่ะ
โอ้
ให้กำลังใจแกด้วย
ดีใจดีใจนะคะ ให้กำลังใจถึงห้องเลยบอก
หรือว่าฮัลโหลหาแกมาน้อย
อ้าวฮัลโหลหาแกมาหน่อย จะได้ถ่ายรูปรวมกันเลยเนาะมันจะได้สวยสวย
ไปให้กำลังใจแกอะไรอีก
มาแล้วมาแล้วเพราะว่ากลัวได้แบ่งมาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง
โอ้ก็แบ่งทรัพย์สินแหละวะ
ผู้ใหญ่ใจดีจัดให้
ขอบคุณค่ะเอาวันนี้จ่าเอ็มโอ้ไม่เห็นจ่าเอ็มมา
นึกว่าเจ้าไปอาหรับไปใหญ่ไปขยายห้อง
ยายังไม่ได้กินยาเลย
เลิก
มอบมอบมอบ
อ่ะป้าดาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ะ
คุณ
ไปเลย
เขาสิให้
ปานไปใกล้ๆปานปานไปใกล้ๆปานไปใกล้ๆก่อน
ไม่เคยพลาดไม่เคยพลาด
อาดาตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นมีอะไรมีอะไรมี
เอาดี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 
ได้ยัง
ดีมีแต่สิ่งดีๆที่นา
เอากลับแล้วบ่
อันนี้ภาษาภาษา
แล้วบอก
ภาษาฝากใครคะ
ทางไหน
โชคดีโชค
พระเจ้าไปหมดทั้งคุณกับทั้งพี่เด้อ
เฮ้ยลืมเลยมือโอ้ฝากก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ที่คนเลี้ยงวันนี้
ฝากยาปลูกของยาพา
สวัสดีค่ะ
สมอน ยู เอส เอ ไปดาค่ะ
โอ้
บายบายนะภาษารักคิดถึงเด้อเดี๋ยวไปหาสักวัน
เด้อ
ได้รับแล้วนะคะคอลลาเจนนะคะ
มามามาทุกคน
โอ้จะไปถามเพราะว่าไปสนีย์อยู่ที่ป่าถามไปเรื่อย
ไปไปใครได้ของค่อยอยู่ไหนวะ
มาอยู่ใส่บ่าเดี๋ยวของเจ้าไปเอามา
สมรคันทวงศ์ไหนชิดๆกันหน่อยก็ได้
ก็เยอะออก
เดี๋ยวของพี่นุวัฒน์เดี๋ยวให้แกกลับมาก่อน
ๆบังรัศมีค่อยหมดแล้วเดี๋ยวค่อยจะมาตรงนี้
โอ้มีแต่คนสวยๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูป
คนนะ
ตีม่วงวันนี้วันเสาร์
สีม่วงเนาะ
ยาพู
ข
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสมรคุณสมรนะคะ ที่เอามาให้เราคนละกล่องนะคะ ก็ขอให้คืนไปร้อยเท่าหมื่นเท่าล้านเท่านะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนะคะ รวยรวยรวยแล้วรวยอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอให้คุณสมรนะคะ อยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนเงินไหลนองทองไหลมาดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสายนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ
โอ้สาธุ
ขอบคุณน้องสมรนะคะ ขอให้น้องสมรมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนามุ่งมั่นนะคะ สาธุสาธุได้กลับมาล้านเท่าพันเท่าค่ะ
สาธุ
ใช่ค่ะ
สี่สิบกว่า
เป็นเป็นน้องหนึ่งปี
อืม
เป็นเด็กอย่างนั้นก็ขอบคุณน้องสมรก็แล้วกันเนาะเรียกพี่สมรมาตั้งนานเนาะขอบคุณน้องสมรนะที่ให้มอบสิ่งดีๆให้กับสวที่นานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
จ้า
ขอบคุณคุณสมรมากๆนะคะ ที่มอบคอลลาเจนให้น้องปุ๊นะคะ ก็ขอให้คุณสมรมีแต่ความสุขความเจริญที่สิ่งใดสมมุ่งมาปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอบคุณ
ค่ะ
หนึ่งสองสามเย้
อีกหนึ่งนาทีเท่านั้น
คุณ
หนึ่งนาทีเหรอ มันไม่ได้แปดนะมันได้สี่นาทีเลย
จบพอดี
หาอะไรมาตื่ม
นั่นแหละดิคนที่ยึดเจ้า
จะไปอยู่ไหนล่ะ
เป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 เก็บไว้อยู่เนาะ
เป้เป้เก็บไว้
หาพับนะ
เป้เป้ของ
นี่นะคะแม่ดาก็ได้
อ๋อป้าแตนทำให้ออกไปแล้ว
ของจ่าเอ็มเหรอเอ้าคิดว่าของมินน้อย
เป็นเปเด็ก
เข้าใจผิด
เดี๋ยววันนี้จะไปนอนร้านนอนร้าน
ในที่สุดก็เจอแล้วนะคะเจ้าของเป คิดว่าเป็นของมินน้อยมาตั้งนาน
อืมของเย็นของเย็น
อ๋อแล้วแล้วแล้วผ้าของมันอะไรอยู่
ผ้าถอดออกมันถอดได้
ภาพดี
เป็นเปที่นอน
เป็นเปที่นอน
เปพับ
แสดงว่าจะเอ็มน้อยนอนเป
วันนี้เห็นจ่าเอ็มมาที่นะคะโคกเมืองนาแล้วนะคะไม่ได้มาตั้งหลายเดือน
ก็
หลายอาทิตย์เนาะ
เมื่อกี้ก็อยู่หลังตู้ แต่พอดีป้าไปจัดระเบียบห้องให้ประดาเมื่อเช้านี้ก็เลยขนออกมา มันอยู่หน้าห้อง
ป้าดาจัดใกล้เสร็จไหมคะ
ป้าดาจัดใกล้เสร็จแล้ว พอดีหายไปเมื่อกี้นี้ก็ว่าจะไปกินยาแต่ยังไม่ได้กินไปจัดห้อง
ยังไม่เสร็จอยู่
ยังแต่จะเสร็จแล้วล่ะ จ้า เรียบร้อยแล้ว เออจะเอ็มนอนร้านกาแฟเนาะ
ครับ
อุ้ยนอนหอพักนะ
ใกล้ๆกันเลยฮะ
นอนหอพักเย็นสบายโล่งดี
เล่นป้วนเปี้ยนอยู่ด้านหน้า
จ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เป็นภารกิจเนาะที่ไม่ได้มาที่หายไปที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ก็
ไป
จะ
ทำก๋วยเตี๋ยวต่อมันจะได้แปดนาทีแล้ว
รู้แล้วเนาะ
จะทำก๋วยเตี๋ยวต่อ
บิวก่อนบิวก่อน
เดี๋ยวจะได้เตรียมไป
เตรียมนะคะ เตรียม
ทานแล้วย่าเนาะ
ไปลงทานก็จะเตรียมหม้อ
ล้างทำความสะอาดนะคะ
จ้ะ
แสง
นั่นแหละว่าสีล่างยังบ่ได้ล่างอยู่นั่น
ไปอยู่สี่ร้อยกว่าแล้วตอนนี้
เฮ็ดยังมาออกที่เต็มหมอน
แม่นอย่างคือ
เห็ดไข่เห็ดไข่ เอามานั่นแล้วเห็ดดอกงาม
กิโลเท่าไหร่
ๆกิโลละสองร้อยบาท
ได้
สองร้อยบาทได้เห็ดไข่นะมันแพง
สองร้อยบาทนะแพงกันห้าร้อยมัน
เห็ด <laughs> ไม่รู้ว่าเห็ดใครใครกินก็เป็นเห็ดของคนนั้นแหละ
ผ่านว่าคนละร้อยมันจะไปละวะร้อยห้า
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เขาไปดูเห็ดเนาะ
มันว่าได้นี่แหละ
ก็เห็ดเอามาจากบ้าน
จะบอกว่าร้อยนึงมันละร้อยห้าสิบค่อยไปเห็นเมื่อนั้นได้เกลือร้อย
มันกินมันลง
คอยหาก็กินเมื่อกี้นี้คอยกินอิ่มแล้ว
เขาสิเก็บหมอแล้วเด้
เขาสิเก็บหมอแล้วนะเนาะ
เขาสิเก็บหมอแล้วเด้
ย่าที่สิล่างแล้วบ่เอาให้เอาไว้ค่อยๆล่างเด้ออันถ้วยนี่อ้าวนี่ ล่างแบบนี้บ่ ใส่สกอตไบรท์เนาะเพราะว่ามันมีมีในมันอยู่ในดินเนาะ
หนึ่งนะคะ
มันอยู่ในดินนะคะ เห็ดไข่นะคะนี่นะคะ โอ้สวย
ถ้าใครยังไม่กินก็กินเลยจะได้เก็บหม้อแล้ว
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
ขอถั่วใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอ